หวัดดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องทันเด้อจ้า มื้อนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งกอหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง กอหน่อไม้อยู่บ้านป้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าหน่อไม้เกิดแล้วว่าซั่นจ้า ก็เลยสิมาหาไว้ถ้าไปแกง หรือแบบว่าสิเอาไปไว้ถ้าหมกเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันหลายหลาย เดี๋ยวสิมาเบิ่งจ้ะว่ามันสิมีหรือบ่มี เพราะว่าก็ย้านเขาเจ้ามาเอาก่อนนะแม่จ้า อยู่หลังบ้านป้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า จ้า ผู้ร่วม <laughs> อุดมการณ์ ต้นข้าวสวัสดีค่ะ โอ้ย มันจะเบิ่งกันโอซี่กับลิซี่ นี่จ้ะ กอหน่อไม้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ บัดนี้พี่น้องจ้า อยู่หลังบ้านป้าจ้ะ ฮ่มดีดี เป็นตานั่งเล่นดีดีจ้ะพี่น้อง ต้นบักม่วง <laughs> ไปไปจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ บัดนี้พี่น้องจ้า ไหนโอซี่ ว้า พี่น้องจ้า เห็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องทันพาย่างลงไปเบิ่งนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พอมีอยู่จ้ะพี่น้อง พุ้นนะจ้ะ นี่สองหน่อ
ได้น้องมาเห็นแล้ว
อันนี้อีกหน่อหนึ่งจ้ะ ใส่ตรงไหนอีก โอ้ มีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่ ดำกริบเลย
นี่จ้ะ โอ้ เพิ่นบ่ทันได้ มีคนมาเอาจ้ะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาหักจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหักเอานะจ้ะเนาะ หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก่อนนี้มีไหม
มี
เดี๋ยวมาพามาเบิ่งก่อนนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยสิหักเอาเด้อจ้ะ ฮะ
แมง
แมงหยัง
แมงมันมาอยู่
นี่จ้ะ
แมงหยังนะ
หน่อมัน
เฮ้ย น่าเกลียดน่ะ
<laughs>
โอ้ มันผสมพันธุ์กัน
เห็นจ้ะนี่ นี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะ ยกมือโซ่ดูต้นข้าว นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ หัก โอซี่ หักได้ไหม
อย่าเพิ่งจับนะทุกคน
นี่จ้ะ โอ้ย หงาย <laughs> หงายหลังเลย ลิซซี่ เอาไปใส่กระต่ายไว้ หักออกสั่น หักดีๆ
หมดอ่ะ
จ้ะ กระคุเฮา
เลยอันที่
หัก หัก
มันใหญ่อะ
เด็กน้อยก็ย่างสวนซานสวนซานอยู่จ้ะนี่ โอซี่นี่ เอาสีลิซซี่นี่
นี่เหรอ
ใช่
มีมด
หักดี
ขนาดเรายังหักได้เลย
หักได้ไหม โอเค หักไป โอเค เอามาโชว์ก่อน โอเค เดี๋ยวพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งนะจ๊ะ
โชว์ทำไมโชว์ได้
เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งอ้อมก่อน นี่นี่อีหล่าหัก หัก หัก หักเอา เออ เออ จั่งซั้นละ โอเค
อันนี้
นี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิดแล้วจ้ะ ได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้อจ้ะนี่ ถือว่าได้หลายอยู่เนาะจ้ะเดี๋ยวซุมนี่ก็สิเอาไปฮ้อนออก มากับหลานหน่อย <laughs> มากับต้นเขากับโอซีลิตีนะจ๊ะนี่ ได้นี่จ้ะพี่น้องกอเดียวจ้ะซ้ำได้แต่กอนี่เพราะว่า กอนั้นบ่ค่อยมีจ้ะ มีหนอเดียวหนึง กอนี้ได้หลายอยู่จ้ะนี่กอนี้ เดี๋ยวสิพายางเบิ่ง รอบๆก่อนทำไมเด้อจ้ะมีพี่น้อง โอ้ตลกมี อยู่หลังบ้านป่าด้วยจ้ะ กอบางมีบางอย่างโอ้โหมดีดีจ้ะพี่น้องจ้าเย็นดีจ้ะ เป็นตะนางเล่นอยู่จ้ะพี่น้องโตโตโต
แม่น้องได้แล้ว
บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะนี่
ได้แล้ว
ไหนมาโชว์ดิ โอเค เอาไปไว้ ห่อนจ้ะห่อน หมดหรือยังอ่ะ
ดูก่อน
หาดูอีกสิ เก็บตกจ้ะ
อย่าตัด
นี่จ้ะ
อย่าเพิ่งตัดต้นเขา
นี่
เอามะม่วงมา นี่มีงานหน่อยนะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ บุญไหว้จ้ะพี่น้องจ้ะมาหันกล่องกระสัน จักว่ามันจังใดตากล่องกับบ่มีได้มาอัน นั่งอยู่นี่ ด่าอย่าดื้อโอ้เฮียเฮีย กำลังฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีหยังเฮ็ดจ้ะตำสาดหัวตะแล้วก็เลยมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้เจียน
แบบนี้
ไว้แกงจ้ะ
มันเหมือนยา
แหนงมันจ้ะพี่น้องจ้ะ
เขา ฝากโทรศัพท์นะ
อ๋อเวลาถ่ายคลิปอ่ะทำไมเสียงดัง จังเลย
ฟังน้ำนี่เราด้วย ว้าวเราจะกินน้
ร้านกับมานำจะโอนอัวโอนอัวจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่สิได้บ่ได้บ่ หักเอาอันแต่อัน จับเอาอันแก่ๆออกก่อนจ้ะ
ไม่ใช่โอซี่โอเว่น
เอ้าก็เขาชื่อโอซี่เนาะ
ที่จริงชื่อโอเว่นแต่พี่น้องเปลี่ยนให้ชื่อว่าโอซี่
โอ้ยใช่ไหม เธอไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเธอ ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยนานแล้วไง เธอเลยไม่รู้เรื่องไง
ใช่ เขาตั้งแต่ศาสตร์ปังกรสินะ
ศาสตร์อยุธยา
ห่อนจ้ะพี่น้อง วังหันเย็นอยู่แต่บันนี้เอาไปเอามาห่อนอีกคือเก่า
ก็มันเดินก็มันเย็นไง
หึ
เดินแล้วมันเย็นดี
เหรอ
แต่พออยู่เฉยๆมันร้อน
ใช่เหรอ
ยิ่งเยอะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่กระปุกไว้ หลายนออยู่ด้วยกัน นี่จ้ะคนผลิต <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณจ้า